คุยได้เลยไหมฮะ
ได้เลยครับพี่ต้า
ดับเบิลเฮดพร้อมเลยไหมฮะ
คุยได้เลยครับ
อันนี้ใครเรียกใครอ่ะหรือว่ามากันเองไม่เห็นได้เรียก
มากันเองครับพี่
มากันเองครับ
มากันเองมากันเองก็คือรู้เรื่องกันมาแล้วหรือต้องผิดต้องถูกอีกไหม
ไม่ต้องแล้วครับพี่
เสียไม่ได้อันนี้ไม่ต้องผิดต้องถูกแล้วถูกไหมครับ
ครับ
ดับเบิลเฮด เสียไม่ได้ อยากเดิมพันเท่าไหร่ฮะ
นี้ใช่พี่เทพเอนโดหรือเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า
1 ถึง 5 เสียไม่ได้อยากเล่นกี่ล้านครับ
จงเดินไปบนวิถีแห่งสวรรค์
เล่นเล่นเล่นนอกจากขั้นต่ำได้ไหมครับ
อยู่ที่เราคุยกันเองเลยครับ
เล่นแบบไม่จำกัดไฟครับจะเอาใครของหมดเอาไหม
แล้วแบบนั้นมันจะรู้ผลเหรอครับพี่แจ็ค
อันนั้นคงไม่ได้เดี๋ยวมันต้องมีหน่วยงานไปเฝ้า
ไหนก็ตีกันแล้วครับ
เดี๋ยวหน่วยงานมันไปเฝ้าไม่ไหวเลย เอาสัก5ไฟแล้วกัน5ไฟแล้วกันนะสูงสุดนะเวลานี้
ก็ตีกันทุกวันก็ได้ครับจนกว่าของจะหมดอะ
ผมว่าตีให้รู้ผลก็น่าจะพอแล้วไหมครับ
เอาโอเคงั้นก็ถ้าเผื่อตกลงกันไม่ได้ทั้งสองถ้าจริงๆมันเป็นไปได้ถ้าตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะ ทางผมโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกอาจจะต้องจำกัดว่าวันหนึ่งกี่ไฟต์กี่ไฟต์ว่ามันมีเรื่องของหมอตำรวจไปเฝ้า สภาไปนับไฟอะไร
งั้นสภาเสนอมาเลยครับ
ก็5ไฟเล่นไหวไหมครับดัมเฮด หรืออยากได้เยอะเยอะกว่านี้
เมื่อกี้ สัก10ไฟได้ไหมครับ
10ไฟได้ไหมครับเสียไม่ได้
20 ดีกว่าครับ
อันนี้
หรือจะ 50 ก็ได้นะ
อยากการนั้นเลยอยากการนั้นเลยแกทำก็ไปทำมา10ไฟแล้วกันอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ผมเอาจริงครับ50ไปเอาจริงครับ
เดี๋ยวผมต้องท็อปลองโคกับตำรวจกับหมอได้ไหมถ้าเผื่อมี10ไฟอะไรเขาโอเคไหม
ได้ได้ครับ
คู่เดียวคู่เดียวคู่เดียว แล้วเงินเดิมพันเท่าไหร่ดีครับ
สัก20 ล้านก็ได้ครับ
มันมากไปหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็บอกผมค่อนข้างช็อกเลยนะทั้งเรื่องไฟทั้งเรื่องเงินเดิมพันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรกันมานี่ เสียไม่ได้อยากเล่นเท่าไหร่ครับมันไม่ต้องเกณฑ์ทับกันก็ได้เอาที่เราอยากดีกว่า
ไม่เกทับครับ50ไฟได้ครับ
เอา10ไฟดีกว่า10ไฟแล้วก็ลดจำนวนเงินลงมาหน่อยได้ไหมฮะดัมเบิลเฮด
น้อยไปครับผมว่ามันน้อยไป
ถ้าเรื่องไฟผมเต็มที่ได้แค่10ไฟครับ แต่ว่าเงินก็ ผมเสนอไปที่20 ล้านครับ
จะประมูลรถกันแล้วนะว่าไม่ผ่อนกันหน่อยเหรอ เสียไม่ได้พอจะเล่นได้กี่ล้านดีฮะ
แก๊งไหนแพ้ก็ไม่ต้องไปประมูลนี่ครับพี่
มันสิทธิ์ประมูลมันเป็นเสียไม่ได้สิทธิ์เดียวดิแสดงว่าเทสมีรถอยู่แล้วไหมฮะ เสียไม่ได้แล้วแต่เสียไม่ได้นะอันนี้ไม่รู้นะแล้วแต่นะผมลอง เป็นแนวเฉยๆเรื่องเงินเดิมพันอยากเดิมพันเท่าไหร่ครับเสียไม่ได้ หรือให้สภาเลือกให้ก็ได้นะ
เขาเสนออะไรนะครับ
มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ
ผมเสนอไป20 ล้านครับ
ได้เลยดิเอส
50ไฟต์เอาไหม50 ล้าน50ไฟต์
ตาม
ว่าไงครับว่าไงครับ
ตามไงมา
โอเคตำรวจไว้
หมอไหวอ่ะ
โอเคครับ
พี่ตาครับที่
ครับ
พี่เขาเสนอมาผมไม่ไหวครับมันเยอะไป
งั้นไม่เล่นครับ
พี่ตอนไม่กล้าเล่นเหรอครับ10 ไฟต์
มากลับเถอะเขาไม่เล่นหรอก
เกี่ยวอะไรกับผมครับ เป็นไรอ่ะ
อันนี้ถ้ามาคุยเล่นแล้วตกลงกันไม่ลงมันก็ต้องเป็นเวนั้นนะถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเล่าเป็นแผล
ก็เล่าเลยครับอยากเล่าเล่าเลย
มีเป็นแผลไหมครับถ้าอย่างนั้นเผื่อสภาจะบังคับได้อะไรเงี้ยหรือถ้าเปิดเป็นตกลงถ้าตกลงกันไม่ลงก็อย่างที่เสียไม่ได้เขาทำก็ต้องตามนั้นก็คือเขาก็ไม่เล่น แต่ว่ามันลองคุยกันดูดีกว่าถ้าเผื่อจะนัดกันเล่นแล้วนะ
แข่งกันมา
แต่เมื่อกี้แทงกันแล้วนะครับด่ากันแล้วด้วยครับ
เอาทางกันแทงไปแล้วด่าไปแล้วมันก็จบงั้นก็ต้องเป็นตามสภาตัด มันพวกเราก็จะไม่ได้เลือกอะไรอย่างที่พวกเราเลือกเลย มันทุกอย่างก็จะอยู่ในกฎในเกณฑ์ของสภาเลย แทงกันมาแล้วด่ากันมาแล้วด้วย งั้นก็ไม่หาผิดถูกละกัน อันนี้ผมมีหน้าที่หา ที่ตรงกลางที่เป็นไปได้ เสียไม่ได้ถ้า10ไฟนี่เราโอเคไหมครับถ้าไม่โอเคไฟจะเหลือ5ไฟทันทีเลย
ได้หมดเลยครับ
ได้
สภาว่าเลยครับ
เขาได้หมดแล้วอยู่ที่สภาว่าแล้วดับเบิลเฮด10ไฟโอเคไหมครับถ้าไม่โอเคจะอยู่ที่5ไฟตามงั้น10ไฟตกลงตรงกันทีนี้เงินเดิมพันปกติสภาจะตั้งไว้ที่5ล้าน ถ้าเราอยากจะเล่น10ล้าน20ล้านต้องตกลงกันทีนี้ผมถามก่อน ถ้าเผื่อสัก10ล้านเนี่ยทั้งคู่โอเคไหมถ้าไม่โอเคการเดิมพันจะเหลือ5ล้านตามสภาทันทีเลย
10ไปเลย
ลอง
ผมเสนอไป20อะครับพี่ตา
SMD อยากเล่นเท่าไหร่ครับเอาในมุมเราอยาก
คือถ้า10ไฟ20 ล้านนี่ไม่คุ้ม
10ไฟ20ล้านเขาไม่เอาเขาก็อาจจะถ้างั้นก็อาจจะต้องตามกฎสภาก็คือ5ล้านผมพูดถูกไหม MD
10เลยครับ10เลย
ตอนนี้คือเรทสูงสุดที่สภาให้ได้เลยไอ้5ไฟ5ล้านเนี่ย ถ้าตกลงกันไม่ได้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ละ
งั้นก็
ได้หมดครับ MD ได้หมดอยู่แล้ว
แล้วประเทศโอเคไหมครับ
หมายถึงว่าพี่ตาจะตัดให้เหลือ
มันต้องตามนั้นถ้าตกลงกันไม่ลงก็ต้องตามนั้นเลยยอดอื่นจำนวนอื่นมันต้องคุยกันมา
งั้นเป็นเลขกลมๆไหมครับ10ไฟก็10ล้าน
ลองเสนอทาง MD ไม่ครับ10ไฟ10ล้านหรือจะ5ไฟ5ล้านอันนี้มี2 choice ละ5ไฟ5ล้านของสภา10ไฟ10ล้านของ Diamond Head
10เลยครับ10เลย
อันนี้คือขอให้ผมเล่นเหรอหรือว่าอะไร10 ล้านเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เขาแบบเขาเสนอว่าเอา ลองขอดูตามเขาไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเผื่อไม่ตกลงกันไม่ได้คือตามสภาบังคับ5 ไฟ5 ล้านครับ ตอนนี้มี10 ไฟ10 ล้านกับ5 ไฟ5 ล้านครับ
สภาผ้าเลยครับเอาเลยครับ
งั้นตามสภาคือ5 ไฟ5 ล้านนะครับเล่นกันกี่โมงครับ ในกรณีที่ตกลงเวลากันไม่ได้อีกก็จะเป็น3 ชั่วโมงหลังจากนี้ครับ
เล่นเลยครับ
เล่นเลยครับดับเบิลเฮด
ได้ครับ
30 นาทีหลังจากนี้นะครับเป็น cooldown 30 นาทีเท่านั้น สองทุ่มครึ่งสภาจะประกาศสถานที่แรกให้หลังจากนั้นผู้แพ้เป็นคนนัด เล่นกันที่5 ไฟจำนวน5 ล้าน
หมูเด้งเกิดเมื่อวันที่
ขอเบอร์
10 กรกฎาคม
เหมือนทาง DMH เขาติดใจกับ gen เก่าด้วยนะเปล่าเห็นเขาบัฟแบบ gen เก่า gen ใหม่อะไรคือเขาบัฟไม่สนเลย
กลับไปอยู่ SMD ไหมครับเลยจะได้เล่นด้วยกัน
ตอนนี้ผมอธิบาย
งั้นจบ SMD ไว้เล่นด้วยกันไหมครับ
ไม่ก็บอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องแก๊งก็เข้า SMD ไหมครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
เดี๋ยวน้องไปเคลียร์เขาต่อเลยน้อง
ก็ไม่เกี่ยวถ้าไปพูดคุยได้อย่างเดียวแต่ถ้าเผื่อจะเป็น
เดี๋ยวจบไป SMD เจอกันได้ครับ
พูดถึง S Gen SMD
ไม่ผมถามหน่อยว่า
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
ต่อได้ไหม
ขี้เกียจ
จบเดี๋ยวเจอกันครับ
เจนเก่าทิ้งแก๊งแล้วจะมาแล้วอยากจะเอาหน้ามารับเพื่ออะไรอ่ะ
เหม็นเว้ยเหม็นเว้ยไม่คุยแล้ว
อะไรนะครับเอาหน้า
ย้าย
หน่อย
สักหน่อยย้ายหมดเลยครับ
สักหน่อยไหมครับเอาหน้า
เงียบหน่อยครับเงียบหน่อย
เคียวไปแค่หลุม
เจนเสี่ยววัดรวมกันเลยบอกมันเลย
ทำแก๊งในเคียวไปแค่หลุม
แดกไข่ทุกไฟเลยเว้ยเฮีย
DMH มึงโดนแน่5030มีให้เห็นเว้ย5030อ่ะ
ไม่ต้องเถียงแม่งไปเรเบลเบลล่างเบลล่าง
เฮีย
เบลล่างเบลล่างไป เบรกเบรกเบรกตัวเองกันให้อยู่เฮียป่ะไปเรเบลล่างแล้วก็เรียกเพื่อนให้ครบ
เจอกันเบลล่าง
คุมสติคุมสติดี
ใครตามไม่ได้ไฮขายฟอร์ดได้มั้ง
ตามแล้วทำไมไม่เฮี้ยเลย
ๆก็เดี๋ยวออกแค่นั้นเองก็ไม่พร้อมก็นั่นแหละก็แพ้ก็ตามที่กูเคยพูดให้มึงฟังทุกคนแหละ
กัดเว้ยอยากโดนบังคับกัดเว้ย
ไอ้นี่ต้องเรียนปะ
ไม่เล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วลงเรเบลเลยมัน
ที่นี่มีไข่ขายเปล่า
ครับ มันเฮเลย
มีไข่ขายเปล่า
เราได้ยินไหม
มีใครขายไปครับ
ไม่เห็นตัวครับ
ไม่เห็นตัว
จบนี่เจอกันนะครับจบนี่เจอกันนะครับเดี๋ยวมันเฮดจบนี่เจอกันนะครับ
โดนปลาคาร์ฟไปเฮีย
เนี่ยกูคุยกับปลาคาร์ฟเนี่ย
ไปปล่อยเบลพอ
เอามะนาวเปล่าเอาไปครับเอาปลาคาร์ฟมะนาวเปล่า
ไอ้นี่ใครมันทำไมมันอยู่บนรถเราปะ เห็นปะมัน
พูดจริงนะพูดอะไรแบบ
ไม่ใครนี่ใครวะอยู่บนรถเราอะ
ไอ้เหี้ยไอ้ร้านเตะโหด
ใครวะไอ้กางเกงถอดเนี่ยรองเท้าอะ ลงรถดิ
ผมแม่
มึงลงรถดิ
ผมเหรอ
เออ
ลงทำไมอ่ะพี่
ลงแล้วขึ้นใหม่
อ๋อภาพมันไอ้นี่พี่ภาพมันอยู่ติดรถตกรถอ่ะ
เออ
ข้างๆปะ
ดีนะ
เพอเหรอไอสัตว์เพอเหรอไอสัตว์
ชอบเลยอ่ะชอบเลย
เจนเก่าเจนใหม่ไอ้เหี้ยก็ตัวเองทิ้งแก๊งออกไปแล้วแล้วจะมาเจนเก่าเกี่ยวอะไรวะบ้าวะ
พี่มันเด่นอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรก็ถ้ามันอยากเล่นก็เล่นกับมันแค่นั้นเองชิวๆคิดอะไรเยอะเออมัดกันมาเลยมัดกันมาเลยกันแหละ
ฟังนะมัดรวมมาเลยไอ้สัตว์
ตามนั้นตามนั้น
มีลม
อ้าปากได้นะไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้เรื่องไอ้เหี้ย
ซึ่งมีลมพัดมาด้วยผมขอแบบหนุมานไม่มีวันตายแล้ว
แก๊งอันนี้กูคัวกันด้วยเหรอ
ก็กูบอกแล้วสมมติถ้าเกิดพอเริ่มอะไรก็จะมีอะไรแบบนี้แหละกูถึงบอกแล้วนี่ไง
มันเวอร์มัน ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลิศไม่เป็นไรคือมึงต้องเข้าใจว่า คนที่มันอยู่สูงกว่ามันก็เลยต้องทำอย่างนี้ไงมึงเข้าใจป่ะว่าหนึ่งคนต่อ
ถ้าเราชนะ
เออ แค่นั้นเอง
ไม่พี่ตั้มไหวพี่ตั้มไหวนะไหวนะแค่นะครับ
ใครเขาอยากมีบทไร
แค่นะพี่เมื่อกี้เห็นพี่โดนแบบเยอะจัดเลย
พี่จี๊ดเดียอย่างเงี้ย
แล้วพี่เคยได้ยินคำนี้ไหมพี่
งั้นอย่างงี้กูเรียกสมมติมันด่าเจนเก่านี่กูไปเรียกพี่โจ๊กจากเคลดีอะไรมาซัดด้วยได้ป่ะไอ้เหี้ยเอาวะเออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ยาวอ่อน
เอาดิเอาดิ
เออถูกป่ะเนี่ยเรียกไอ้เปียกได้ป่ะ ถูกป่ะมันไร้สาระมันไร้สาระ
มันคนละชื่อแก๊ง
เออมันคนละอย่างกันแล้วมา
มันหลอนอะไรของมันวะอยู่
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่โตไงมันอย่างนั้นแหละอยากได้หน้า มันอยากได้หน้าในสังคมปล่อยมันเถอะไอการทำอะไรแบบนั้นอะดูก็รู้แล้วถูกปะล่ะ
ไม่คือกูไม่ได้กลัวมึงนะ
บ้านใครคนขาดบ้างบ้านพี่ขาดสองอ่ะไอ้ฟอร์ด
เรียกเพื่อนเรียกอะไรเข้าวอเลย
เอาง่ายๆพี่มันอยากเป็นสารวัตรแก๊ะมันเลยต้องทำตัวเด่น
เออถูกปะล่ะเมื่อกี้คืออะไรอยู่ๆก็นี่มาพูด
ใครจะไปอยากเล่นเอ็มดี
ถูกปะ อย่างเอออย่างนี้เล่นกับ MD แล้วคืออะไรด่าไม่ได้เหรอ
โดนลุมไอ้เหี้ยเล่นใครจะไปอยากเล่นเอ็ม
เล่
เอ็มดีโดนลุมกี่สาขาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไหวเปล่า
ก็มันอยากเป็นสารวัตรแจ๊ะ
เล่นสนุกนะครับแต่ว่าถ้าใครแหลมสองสองได้เอาง่ายๆมือชนะมัน
ไป
ก็เรียกไอ้เขือดิก็ไอ้เขือมันเคยอยู่DMH ไม่ใช่เหรอ
ไปชั้นสองไม่ต้องอยู่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวชั้นสองชั้นสอง
อย่าหรอกจะ1-1ไม่2-2อะไรงั้นรวมเลยเจอกันซ้ำชั้น3เลยก็เจอชั้น3เลยจะไปชั้น2ทำเพี้ยอะไร
ก็มีสองชั้นนะไอ้เหี้ย
เอ้าชั้น3นี่แจกของอ่ะ
แต่ตู้นั่นแหละตู้สามแหละ
ไหวไหวไหวไหมอุ้ย การโพสต์ทวิตเกิดขึ้นนะครับ
มาเรเบลแล้วมาคุยกับผมไปนึงนะ
รวมให้หมดเลย
มัดกันมาเลย ถ้าแพ้มาสองแก๊งอายนะ บอกเลย
ถ้าตีก็เดี๋ยวใส่ต่อเลยไม่เป็นไรไม่ติดอยู่แล้วถ้ามันค่อยๆไหลเข้ามา
ถือว่าซอฟเป็นในเมืองเฮีย
ไม่ซ้อมมันกระทืบจริง